วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับวิธีการสร้างเสื้อปกบัวนะคะ อันนี้ครูก็ใส่รายละเอียดไว้ให้นะคะ ในแบบที่ให้มาเนี่ยจะเป็นเสื้อเข้ารูปนะ มีการต่อชายย้วยด้วยนะคะที่เอว แล้วก็แขนเป็นแขนรูดบนนะคะ ต่อแขนบอลลูนนะคะ แขนบอลลูนคือแขนแบบเนี้ยที่ใส่มาให้ดูตัวเนี้ย นะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยผ้ามันจะพอดี
อันนี้คุณครูใส่มา
แต่ข้างนอกมันจะรูดแบบเนี้ยนะคะ อันเนี้ยเขาเรียกแขนบอลลูน คือจะรูดบนรูดล่างนะคะนะแต่ว่าจะมีผ้า2ชิ้น ก่อนอื่นเราก็มาดูก่อนที่เสื้อนะคะ วันนี้ นะคะ เราจะใช้เสื้อแบบที่เข้ารูปมีเกล็ดไหล่นะคะ ใช้เกล็ดไหล่เต็มเลยนะคะ ปิดหมดเลยนะ แล้วก็ปรับไหล่ด้วยแผ่นหน้าเอาลง1เซนแผ่นหลังก็เพิ่มขึ้น1เซนนะคะ แล้วก็คอตัวนี้เนี่ยเป็นเสื้อคอแหลมแล้วมีปกบัวนะคะ ดังนั้นเราก็พอคอแหลมปุ๊บเราต้องปิดกลางคอหน้า1เซนนะคะ เพื่อให้คอมันแนบนะ เวลาก้มจะได้ไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วขยายข้างคอออก2เซนที่แผ่นหน้านะคะ แล้วก็เอาลึกลงมาเหมือนคอแหลมต่ำจากบ่าหน้าลงมา3เซนแล้วตีเส้นตรงเลยนะคะนะ แล้วก็ตัวนี้เนื่องจากว่าเป็นเสื้อแขนรูดบนต้องเก็บปลายไหล่เข้า1เซนแล้วแต่งใหม่ด้วยนะคะ นะที่แผ่นหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ขยายข้างคอออก2เซนนะกลางคอหลัง1เซนนะคะ ลากเส้นตั้งฉากแล้ววัด3เซนแล้วถึงค่อยเอานกแก้วมาโค้งนะคะ นะแล้วก็ที่ปลายไหล่เป็นแขนรูดบนนะคะ เราก็จะต้องเก็บเข้าไป1เซนแล้วแต่งแขนใหม่ แล้ววัดรอบวงแขนให้ได้เท่ากับรอบรักแร้บวก10นะคะนะแล้วอันนี้ที่เส้นตะเข็บข้างนะคะ ให้เอาเอวเนี่ยวัดลงมา1เซนแล้วเอานกแก้วมาโค้งให้คอดนะคะ เพราะว่าเสื้อเข้ารูปจะได้สวยงามนะคะ ทั้งแผ่นหน้าและแผ่นหลังนะ แผ่นหน้ายังไม่ลดปลายเกล็ดนะคะ เพราะเดี๋ยวมันต้องไปอ้าก่อนนะคะนะแล้วก็เดี๋ยวเราเก็บส่วนล่างเนี่ยไปแยกย้วยก็มาดูแผ่นหน้า นะการที่เราจะทำรังดุมห่วงนะคะ มันก็จะทำให้เราเกิดสาบขึ้น อันนี้ที่แผ่นหน้าเนี่ยเวลาเราปิดเกล็ดกลางหน้ากับปิดเกล็ดไหล่แล้วให้เราตัดตรงเส้นกลางออกนะคะ มันก็จะอ้าออกเกล็ดมันก็จะใหญ่เดี๋ยวพอเราเย็บเข้าไปมันก็จะเหลือเกล็ดเดียวนะ เวลารังดุมห่วงเนี่ยเราต้องทำสาบนะคะ สาบที่ไหล่เนี่ยกว้าง3เซนนะคะ ที่เส้นอกจะกว้าง7เซนที่เอวก็7เซนแล้วตีเส้นแล้วกดรอยออกมาเป็นสาบแบบนี้ เพื่อที่จะทำรังดุมห่วง รังดุมห่วงเนี่ยก็จะมีสาบรองกระดุมอยู่นะคะนะตรงนี้เป็นสันทบผ้านะ ความกว้าง4เซนเห็นไหมคะ ความยาวก็เท่ากับตรงคอตรงนี้ถึงเส้นเอวเนี้ยนะคะ แล้วเผื่อตะเข็บเซนครึ่งบนล่าง แล้วไปวางผ้าเป็นสันทบมีใส่ผ้าแก้วด้วยนะคะ ผ้าแก้วกาวนะ อันเนี้ยการทำรังดุมห่วงจะต้องมีชิ้นนี้กับชิ้นนี้มาประกอบกันเสมอนะคะ ที่ชิ้นหลังก็ไม่มีอะไรนะคะ เราก็เผื่อตะเข็บตามปกติคอแขนเซนครึ่งไหล่ข้าง2ครึ่งรอยต่อที่เอวก็เซนครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วเอาตรงส่วนข้างล่างมาแยกย้วยนะคะ เราก็ปิดเกล็ดของส่วนข้างล่างนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้เราเอาปิดเกล็ดเลยนะคะนะพับปิดเกล็ดแล้วจะก็เทปปิด แล้วเดี๋ยวเราจะตัดแยกทีหลังนะคะ ทั้งแผ่นหน้าและแผ่นหลังนะ เสร็จแล้วเราก็เนี่ยตรงที่เกล็ดที่เราปิดเนี่ยเราก็เอากรรไกรมาตัดผ่าขึ้นไปให้ถึงข้างบน แล้วตรงส่วนที่ตรงตะเข็บข้างที่เหลือของแผ่นหน้าตรงเนี้ยนะคะ เรามาแบ่งครึ่ง แล้วก็ผ่าออกเหมือนกันนะคะ อันนี้คือตะเข็บข้างของเสื้อแผ่นหน้า อันนี้ตะเข็บข้างของเสื้อแผ่นหลังนะคะ ที่เกล็ดแผ่นหลังเราก็จะผ่าขึ้นมาหลังจากปิดแล้วนะคะ ผ่าขึ้นมา แล้วตรงนี้ที่ส่วนที่เหลือ เราก็มาแบ่งครึ่งแล้วให้มันอ้าออกจับให้มันได้ครึ่งวงกลมแบบนี้นะคะ ก็จะได้ชายย้วยครึ่งวงกลมนะ เสร็จแล้วเรามาดูแขนบอลลูนทำปกก่อนดีกว่านะคะ ปก สร้างปกบัวนะคะ สร้างปกบัว วิธีสร้างคือลากเส้นตั้งฉากขึ้นมานะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนนะคะ ให้วัด7เซนนะคะ แล้วลากเส้นตรงนี้ เท่ากับรอบคอหน้าบวกรอบคอหลังนะคะ คอหน้าที่วัดเนี่ยเราจะใช้ที่เส้นกลางตัวหน้าตรงนี้นะคะ นะวัดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้แล้วก็ไปวัดคอหลังบวกกันแล้วเอามาสร้างปก เส้นเอียงจาก7เซนเนี่ยลงมาตกกระทบกับเส้นตั้งฉากเนี่ยให้เท่ากับรอบคอหน้าบวกรอบคอหลัง เสร็จแล้วหาร3ส่วนแบบนี้นะคะ เส้นสีเขียวคือหาร3ส่วน ส่วนที่1เราจะให้ตั้งฉากขึ้นไป 1.5 นะคะ แล้วลากเส้นตั้งฉากขึ้นมาแล้วเอานกแก้วมาโค้ง โค้งเสร็จแล้วให้ใช้สายวัดวัดให้ได้รอบคอเท่าเดิม ซึ่งมันจะต้องหดสั้นลงแบบนี้ มันจะต้องไม่ได้อยู่ตรงจุดเดิมนะคะ มันต้องหดสั้นลงแล้วลากเส้นตั้งฉากขึ้นไปนะคะ ยาวเท่ากับ7เซนบวกอีก2เป็น9นะคะ อันนี้เพิ่มความแหลมของปก แล้วก็ข้างนี้จากเส้นตั้งฉากให้ออกไปอีก2เซนนะคะ แล้วลากขึ้นไปนะ ตรงนี้ก็วัดปกสูง7เซนนะคะ ลากเส้นตั้งฉากก่อนแล้วเอานกแก้วมาวางเชื่อมเส้น นะ เสร็จแล้วตรงนี้เราอยากได้ปกบัวมนแบบตัวอย่างนะคะ แล้วก็เอาหัวนกแก้วเนี่ยมาวางให้มันได้บัวมนแบบนี้ นะ อันนี้ก็ปกบัวก็เสร็จแล้ว อันนี้เราสร้างครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ เอาไปกิ้งกดรอยให้มันได้เต็มแบบเนี้ย นะคะ แล้วเผื่อเซนครึ่งโดยรอบนะ ก็มาดูแขนกันนะคะ เรามากำหนดแขนก่อน แขนตัวนี้ก็ให้จากเส้นศอกขึ้นไป5เซน นะ เวลารอยต่อครูบอกแล้วว่าไม่ให้ต่อที่เส้นศอกนะคะ เพราะการต่อเส้นศอกเวลาตะเข็บอยู่ที่ศอกเราจะรำคาญมากตอนใส่นะคะ ให้วัดขึ้นไป5เซนแล้วก็วัดลงมาอีก10เซนนะคะ ดังนั้นแขนต่อช่วงของบอลลูนมันจะยาวทั้งหมด15เซนนะคะ นะ เราก็จะตัดเส้นนี้ออกมา แต่ก่อนตัดเนี่ยต้องวัดรอบปลายแขนที่ต้องการก่อนนะคะ ว่าตรงนี้ต้องการรอบปลายแขนเท่าไหร่มันจะต้องสอบเข้ามาแบบนี้ นะมีการสอบเข้ามานะ เสร็จแล้วก็มาตัดทำหัวแขน นะคะทำแขนรูดบนนะคะ ก็คือตัดออกแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วยกออกนะ มันจะยกขึ้น ให้กางออก5เซนแบบนี้ก็คือเราจะรูดหัวมันอยู่ที่5เซนนะคะ นะพอได้แล้วเราก็มาแต่ง ให้สวยงามแบบนี้นะคะ แล้วก็เผื่อตะเข็บข้าง2ครึ่งรอยต่อเซนครึ่ง ตะเข็บข้าง2ครึ่งหัวแขนเซนครึ่งนะคะ คราวนี้ที่แขนส่วนล่างนะคะ เราจะให้เกยกันที่ 1.5 นะ ตรงนี้ให้เป็น 1.5 เอาปากกาแดงให้ครูหน่อยนะคะ เซนเดียวมันน้อยไป นะให้วัดขึ้นจากอันนี้ขึ้นไป 1.5 แล้วก็วัดลงอีก 1.5 นะคะ เราจะเห็นว่าที่แขนตัวจริงเนี่ยมันจะมีเกยอย่างเงี้ย 3-4 เซนเห็นไหมคะ ดังนั้นเราต้องทำให้แขนตัวในเนี่ยมันสั้นกว่าตัวนอก เวลานั้นมันจะได้มีตกท้องห้อยลงมานะตัวในเราก็จะให้สั้นสูงขึ้นไปอีกเซนครึ่งนะคะ จากนั้นตัวนอกก็จะยาวกว่าตัวในเนี่ย3เซน นะตัวในเราจะใช้แค่นี้นะคะ จากเส้นนี้มาถึงเส้นนี้ตัวในนะคะเนี่ยกดรอยออกมาแล้วจะได้ตัวนี้นะคะ ตัวใน ให้ใช้กดรอยเอานะคะ แล้วตัวนอกเนี่ยเราก็จะมาแบ่งให้มันเป็น4ช่องนะคะ ตัวนอกแขนมันจะต้องยาวให้ถึงตรงนี้นะคะ ตัวนอก จากตรงนี้มาถึงตรงนี้คือแขนตัวนอกนะคะ นะเราก็มาแยกออกให้เป็น4ส่วน แต่ละส่วนก็แยกออกเป็น4เซนก็จะรูดทั้งหมด4 32เซนนะคะ มันจะเป็นแขน2ชิ้นมาเย็บประกบรูดเข้าไปนะเราก็จะมารูดเพื่อที่จะมาเข้าให้เท่ากับแผ่นนี้ทั้งบนและล่างนะคะ พอเท่าเสร็จแล้วค่อยเอาไปต่อกับส่วนบน นะเวลาเย็บแขนนะคะ ลองทำดู